เอาฝ่ามือให้ได้ก่อนให้มา
ว้าว
สุดแรงเกิน
Oh no!
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แค่นี้ฮะ ฟันมือ
โอ้ ไปเลยพี่พีท ดูความแข็งแรงอ่ะชอบฟันมือ
ฟันมือ
เพลงก่อนเพลงก่อนเอาฝ่ามือให้ได้ก่อน ให้มา
สุดแรงเกิน แรงเกิน แรงเกิน แรงเกิน
เดี๋ยวเสียงอะไรดัง
ปวดหลังครับพี่
เสียงสร้อย
อ๋อเสียงสร้อย
สร้อย
วันนี้เรามีรีวิววันนี้มีรีวิวยานวดปะเนี่ยเอาใหม่พี่ขออีกทีนึงขอ
ขออีกทีนึงโอเคฮะ
เอาสั้น
ฟันมือ
ฟันมือ
เอาท่าเดิมไหมฮะท่าเดิมฟันมือแล้วก็
เด้งอก
เอาหดลงมาแล้ว up
พี่หดอกไม่ได้หดนี่พี่ไม่ได้พี่ไม่หดอกอ่ะ ไม่อกพี่
เฮ้ยอันนี้อกกระท้อเลยเหรอวะ
โอ้ยแม่มึงเสียใจ
น้องใหม่อยู่
มันอยากให้ทำได้จริงๆ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอเคต่อนะฮะแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเอาเมื่อกี้ก่อนเอาเมื่อกี้ก่อน
ฟันมือ ฟันมือ and up ขึ้น
เฮ้ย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 กูรู้แล้วข้ามขอข้ามท่าขอข้ามท่าข้ามเลย
เอาไปต่อไป
ท่าเมื่อกี้ที่มันดูแบบรุนแรงหน่อย
รุนแรงหน่อยนะเมื่อกี้แบบ
ฮุบ
ขึ้นมา
เออ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ทีนี้พี่พีทมีขาด้วยฮะขาด้วย
เอาแค่แขนพอแล้ว เอาแค่ทุกคนก่อน
โอเค แขนนะ ผู้นะฮะ
ไหล่
ใช่แล้วก็ ไหล่หัวไหล่
แป๊บ
ขวาขึ้น
กูยังไม่ได้เลยเอาใหม่นี่ทำไงวะ
โยก ยกสายขึ้นแล้วก็ขวา
ดันตัว
ได้อยู่ไว้ได้อยู่ไว้ผมแค่ขวา
ทุบ
พี่พีทมาพี่พีทนี่พี่พีทกำไข่ไว้
กำไข่ไว้
ยกไหล่ซ้ายยกไหล่ซ้าย
ยกไหล่ซ้ายแล้วไปขวา
นี่ผมฟังเองไปงี้ ใช่ป่ะของพี่พีทยกไหล่ซ้ายไปขวา พี่พีทอย่ากวนผมดิ เอาใหม่เอาใหม่ขอท่าแรกเนี่ยขอท่าเดียวก่อนท่านี้ยังยากไป